การใช้งาน Google Meet ใน Google Classroom เปิดชั้นเรียน Google Classroom ไปที่เมนูตั้งค่า รูปเฟือง ไปที่หัวข้อที่เขียนว่า ทั่วไป ไปที่รูปที่เขียนว่า Meet คลิกสร้างลิงก์ Meet ทำการเปิดคลิก Meet ให้นักศึกษามองเห็นได้ เพื่อสะดวกในการเข้าชั้นเรียน หลังจากนั้นกดปุ่ม บันทึก ในหน้าชั้นเรียนจะปรากฏลิงก์ Meet เป็นลิงก์ประชุมออนไลน์ขึ้นมา สามารถคลิกลิงก์เพื่อเข้าประชุมออนไลน์ได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน หรือจะไปที่เมนู งานของชั้นเรียน แล้วไปที่ไอคอนโปรแกรม Meet แล้วคลิก โปรแกรมจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เข้าโปรแกรม Meet ไปที่จุดสามจุด ตัวเลือกเพิ่มเติม เพื่อตั้งค่าต่างๆ เลือกเมนูการตั้งค่า เลือกเมนูเสียง ตั้งค่าเลือกไมโครโฟนและลำโพง และทดสอบเสียงและการได้ยิน เลือกเมนูวิดีโอ ตั้งค่าความละเอียดในการส่งและการรับ แต่หากไม่ต้องการเปลี่ยน ก็สามารถตั้งค่าเดิมได้ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้น ข้อจำกัด ชื่อห้องประชุมไม่สามารถเปลี่ยนได้ กดปุ่มเข้าร่วม จะปรากฏชื่อห้องการประชุม ข้อมูลการเข้าร่วม และปุ่มเพิ่มบุคคลเพื่อเชิญเข้าร่วมประชุม เมื่อครบจำนวนแล้วคลิกปิด จากนั้นจะปรากฏหน้าห้องประชุมขึ้นมา ปิด เปิด เสียงพูด ที่ปุ่มรูปไมค์ ปิด เปิดกล้อง ที่ปุ่ม รูปกล้อง กดปุ่มรูปโทรศัพท์ เมื่อต้องการจะออกจากการประชุม คลิกที่ชื่อห้องประชุม จะเห็นรายละเอียดและไฟล์แนบ และการจัดการ Google ปฏิทิน แล้วคลิกที่ชื่อห้องประชุมอีกครั้ง เพื่อซ่อนรายละเอียด คลิกที่เมนูนำเสนอทันที โปรแกรม Meet สามารถนำเสนอทุกอย่างที่ปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์ เช่น งานเอกสาร PowerPoint หรืออื่นๆ ซึ่งสามารถเลือกนำเสนอได้ ถ้าต้องการนำเสนอตัวใดตัวหนึ่ง ให้เลือกที่เมนู หน้าต่าง หลังจากนั้นเลือกส่วนที่ต้องการนำเสนอ แล้วกดปุ่มแชร์โปรแกรม เพื่อนำเสนอส่วนที่ต้องการ ถ้าต้องการหยุดการนำเสนอ ให้กดปุ่ม หยุดการแชร์ ถ้าต้องการบันทึกการประชุม ให้ไปที่ปุ่มจุดสามจุด ตัวเลือกเพิ่มเติม คลิกเลือก เมนู บันทึกการประชุม กดปุ่มยอมรับ เพื่อบันทึกการประชุม จะปรากฏปุ่มบันทึกขึ้นมา โปรแกรมจะทำการบันทึกการประชุมทั้งหมด ถ้าต้องการหยุดการบันทึก ไปที่จุดสามจุดตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วเลือกเมนู หยุดบันทึก โปรแกรมจะให้ยืนยันการหยุดบันทึก คลิก ปุ่มยกเลิกเพื่อบันทึกต่อไป หรือคลิกหยุดบันทึก เพื่อยืนยันการหยุดบันทึก โปรแกรมจะบันทึกไฟล์ เก็บไว้ใน Google Drive ซึ่งสามารถนำมาแขวนไว้ในชั้นเรียน เพื่อดูย้อนหลังได้ เมนูทางด้านขวามือ สามารถคลิกที่ปุ่มแชท เพื่อทำการแชท สามารถเพิ่มผู้เข้าร่วมได้ที่ปุ่มเพิ่มบุคคล กดปุ่มรูปโทรศัพท์ เพื่อออกจากการโทร หรือสิ้นสุดการประชุม คลิก กลับไปที่หน้าจอหลัก หรือกลับเข้าสู่ Google Classroom